สวัสดีครับผมหมอเม่นครับและนี่คือรายการคิดบวก สาระการหนุนใจเพื่อคาดหวังจะให้กำลังใจกับคนในสังคมครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับ EQ รู้จักไหมครับ EQ ความฉลาดทางอารมณ์ มีรายงานการศึกษาจากต่างประเทศพบว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย IQ หรือสติปัญญาของคนหรือการเรียนรู้ของคนผ่านโรงเรียนผ่านระบบ 20% เท่านั้นครับ แต่ความสำเร็จของคนอยู่ที่ EQ 80% ความฉลาดทางอารมณ์คืออะไรครับ คนเราต้องรู้จักตัวเอง อารมณ์อยู่ตรงไหน เกิดความรู้สึกอะไรกับตัวเองในแต่ละช่วงเวลา ดึงเอามันมาใช้ในกาลเทศะที่เหมาะสม กดมันไว้ในภาวะที่ไม่ควรปล่อยออกมา วันนี้ผมขอใช้ episode ที่ 1 เล่าเรื่องของ EQ เกี่ยวกับการควบคุมความโกรธ เรื่องของความโกรธครับ ผมเคยได้รับคำสอนจากอาจารย์ที่โบสถ์นะครับ มีข้อพระคำข้อหนึ่งพูดว่าคนโมโหร้ายประพฤติโง่เขลา คนเฉลียวฉลาดอดทน ฟังแรกๆเข้าใจยากครับ อาจารย์ยกตัวอย่างให้ผมฟังบอกว่าหมอเม่น วันหนึ่งหมอเม่นเดินไปตามถนนเห็นนายกกับนายขอสู้กัน จังหวะนายขอล้มลงเนี่ยนายกอตีสุดแรงเลยครับเข้าที่ตัวของนายขอ คำถามคือหมอเม่นคิดว่าคนไหนน่าสงสารกว่ากัน คนไหนใจร้ายกว่ากัน ผมก็ตอบครับ คนที่นอนอยู่กำลังถูกทำร้ายอาจารย์ นายขอ เขากำลังถูกทำร้ายนายกอใจร้าย อาจารย์แย้งขึ้นมาทันทีครับ แล้วหมอแน่ใจเหรอว่าในกอเป็นคนที่ถูกในสถานการณ์นั้นๆนายกออาจจะถูกนายขอรังแกมาก่อนก็ได้ เพียงแต่ภาพที่ออกสู่สายตาที่คนพบเห็นอย่างผมที่ไปเห็น คือในกอทำร้ายนายขอ เรื่องนี้อาจารย์สอนผมและทำให้ผมเอามาฉุกคิดในชีวิตประจำวันครับ บางครั้งเนี่ยสถานการณ์บางสถานการณ์คนบางคนทำให้คุณโกรธ ทำให้เราโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย คิดสลตะเนาะทั้งอยากจะด่าอยากจะทำร้าย สารพัดสารเพครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าเวลามันเกิดเรื่องแบบนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีผลเสียต่อคุณอะไรบ้างในการที่คุณจะแสดงอารมณ์โกรธแบบนั้น มีนักธุรกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จสูงพูดในรายการทีวีอันนึงเมื่อหลายปีก่อนแล้วผมชม เขาบอกว่าความโกรธเปรียบเทียบเหมือนระเบิดปรมาณู ที่ติดมากับเรือดำน้ำระเบิดปรมาณูเนี่ยทุกคนก็รู้นะครับต้นทุนสูงมาก ในยุทธนาวีที่เขาจะ ต่อสู้กับข้าศึกเนี่ยเขาก็คงต้องมีแผนงานว่าจะปล่อยไอ้ระเบิด เนี่ยที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ ควรจะตั้งระยะประชิดที่เหมาะสมยังไงเพื่อไม่ให้พลาดเป้าหมาย แต่ ถ้าอารมณ์โกรธของเราอะครับเปรียบเหมือนไอ้ตัวระเบิดที่มันสามารถทำลายล้างหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นสัมพันธภาพมิตรภาพความรู้สึกหัวจิตหัวใจของคนรอบข้างหรือคนที่คุณรักในบางโอกาสที่คุณพลาดเนี่ย แปลความว่า คุณกำลังเป็นเรือรบที่ปล่อยความโกรธก็คือระเบิดลูกนั้น เข้าใส่เป้าหมายที่คุณไม่ได้ตั้งใจ คุณต้องยอมรับความเสียหายมหาศาลเลยนะครับ แล้วคุณจัดการกับความโกรธยังไงได้บ้างนาทีนี้ ไม่ง่ายหรอกครับผมยอมรับสำหรับผม ผมมีไอเดียอยู่2อย่าง ถ้าเราโกรธ คิดอยู่2เรื่องครับ1สิ่งที่เรากำลังจะแสดงออกไป จะทำร้ายคนที่เรารักมากที่สุดหรือเกิดผลเสียมากที่สุดกับคนที่เรารักมากแค่ไหน อันที่สองที่ผมนึกครับ ถ้าเกิดความโกรธแล้วทำอะไรรุนแรงลงไปเนี่ย เป้าหมายในชีวิตข้างหน้าของผม เป้าหมายการงานหรือสิ่งต่างๆที่กำลังจะเดินต่อไปเนี่ยจะสะดุดหรือเปล่า สองสิ่งนี้อยากให้แวบเข้ามาก่อนครับอาจจะเป็นหลักการง่ายๆที่ผมใช้ หวังใจนะครับว่าคลิปของผมคงจะสร้างกำลังใจและก็คิดบวกให้กับคุณ คิดบวกให้กับชีวิตนะครับเพื่อความชื่นชมยินดีในชีวิตของคุณกับคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ